ยินดีกับพี่สาวชงเก้ด้วยนะพี่ไม่ได้กลับพรนแก่นเลยไม่ได้ไปงานแต่งเลยเด็กยิบแปมาแล้วครับโควิสองพันสาม หาเจ้าสาวให้น้องหน่อยชงเก้มไม่โสดนะครับวันนี้พี่ไปดูนิทรรศ,าศาการของพี่กิตทีมันดาวมาด้วยแล้วก็ได้คุยกับพี่กิตด้วยได้คุยในโทรศัพท์นั่นแหละที่จริงว่าจะลงคลิปที่ ที่สแกนออกมาที่คุยกับพี่กิต่ไม่ลงดีกว่าไม่ดูมาตาเหรอเดี๋ยวดูย้อนหลังครับหิวแล้วเนี่ยเป็นโลกที่หิวแต่กินอะไรไม่ออกนอกจากเซเว่อ ไ่ดีดงตั้งห้าจีสวัสดีหนุ่มกทมเหนื่อยไหมวันนี้ยืนรอคิวของพี่กิจยืนรอคิวของพี่กิจเป็นชั่วโมงเลยวันนี้แต่เหนื่อยแต่สนุกครับรีวิวไปเรียนหน่อยสนุกใหม่สนุกมากไม่ว่าจะไปเรียน acting back to the future ดวงจันทร์และอเลียวยี่สิบแปดคืออะไรโน่ no. แล้วก็ไปเรียนร้องเพลงมูกระชาแาวบ้านพี่ อร่อยนะเราแอบเห็นไปได้นะแอบเห็นที่ไหนทำไมไม่เห็นเลยอะ่ะสวัสดีมาตาแต่เธอไม่ใช่มาตาหรอกนะเธอคือโอลิฟส่วนเราคือเป็นหนึ่งเองวันนี้เราไม่มีเข้าเวรรักษาหัวใจ เป็นผูช้ชายไม่หรอกลับค้อนแกนวันไหนกลับค้อนแกนวันอะไรการเสร็จครับ <c oughs> มีคนจะทิ้งเราไปดูมาตาด้วยสามพันสองอะมีเพื่อนร่วมเรียนไหม แม่ครับเรียนแบบพเวทเธอรักษาเจได้เปล่าเรารักษาได้นะเด็กเทียบต่างจากเด็กคนแก่ไหมต่างมากต่างแบบต่างมากๆเลยต่างกันตั้งแต่รถติดตั้งแต่คนเยอะตั้งแต่การเดินทางอย่างเดินทางต้องเผื่อเวลาเป็นชั่วโมงเลยนะ ยัดติดยัดติดยัดติด <g ül> <g ül> นอนดือ้อกับครูไไม่เคยดื้อเลยครับเรียนอย่างดีตั้งใจเรียนเป็นอย่างดีของสังคม เรียนกับครูเง้อไม่ได้เรียนกับครูเง้อครับเรียนในเครือของครูเง้อเฉยๆก็มีเรียนกับคุณคูม่อนครับคุณโคใจดีกันทุกคนเลยยี่สบสองเจอกันเนี่ก็ฝากด้วยนะครับ กระเป๋าเป้น่ารักใช่แต่กระเป๋าเป้เรามีสมุดหนังสือเต็มเลยนะอยู่ในนั้นพร้อมกล่องอิสอเรียนกับครูโนกเป้าโนโนโน,โน,โน,โนโครูครูโอลิฟ หมดสองเล่มในกระเป๋ามีการบ้านหรือยังไม่มีการบ้านเลยครับแปมือท่าพังฟติงซูซูนะทุกคนไม่มีการบ้านครับ รีวิวกล่องนี้สอหน่อยเออเดี๋ยวอยากรีวิวจังเลย 那个。 นี่งสองนี่คือกล่องยิสองของเราเองมีปากกาโซโลหนึ่งแท่งปากกาเบนเชนหนึ่งแท่งปากกาอูซบหนึ่งแท่งปากกาโซโลนี่ปากกาของโซโลนะปากกาโซโลที่โซโลที่เป็นตัวการ์ตูนของวันพีท ก็มีกล่องสอนเบนเทนก็มีน้ำมีน้ำตกอัวนีปากกานี่แปลกมากเลยเพิ่งเคยเห็นปากกาตัวนี้นี่ไปยุคายเป็นนักเรียนอะ่ะมันไม่มีแบบนี้นะที่มันจะเขียนแล้วก็ลบได้อะ่ะไปเห็นปุ๊บเลยอยากได้เลยซื้อมาเลย นเนี่ยตอเราเขียนคำว่าอย่าเขียนบายปตรงนีน้มันลบออกได้เลยนะโคตรดีอ่ะ oh <dear. S 2> ไม่ต้องใช้ลิขิตกันแล้วแต่ลบก,ก็จะเหนื่อยหน่อยนะ มันมีมานานเพิ่งเคยเห็นเนี่ยอุปกรณ์สอดกดอยู่ไหนะมีสอดกดด้วยนะหมกล่องหนนะถ้ามันโดนแดด ยุคเราใช้ฐานเขียนมันก็ยุคดึกดำบันเกินไปเอาสมุดลนไฟรอยประกาจะหายจะไปเอาไฟมันลนทำไงมีกรบเรลาดินสอไม้ไมมไม่มีเห็นดนสอ,อกดแล้วคราวนี้เขาก็เลยให้คำถามมาว่า ยุคนี้เขาไม่ได้ใช้เป็นสมุดกับปกาแล้วนะเขาใช้เป็น iPad จดจดแล้วก็บอกว่าเราก็มี iPad เหมือนกันแต่เราไม่อยากไม่อยากได้ฟิลนั้นเราก็อยากได้ฟิลที่เป็นเด็กน้อยไปโรงเรียนดีกว่าอยาากกาแบบนี้ไปเซเอกสารนะ,ระกาะมีหลายแท่งครับไอยากรหมึกซึมแก่สมัยตะอนซื้อตลอดเลยแต่ไม่ใช้รุ่นนี้หรอก รุ iden, ่นแบบธรรมดาเบสิกยี่สิบบาทเขียนทิ้งไว้พอเปิดไม้ทีมันจะเลยตะลอยหมึกหายเอาใช้ความร้อนลบ

เวียนเทียนวันนี้เขามีเวียนเทียนกันด้วยหรอเอาจะเวียนเทียนมีอะไรทำพาสุเกิดขึ้นน่าเสมอเขียนคำว่ารับโอนสองร้อยบาทโอนมาด้วยนะห้ามลืมใครอ่ะเมื่อกี้ กายเพชรคุณบอากกายเพชรอเอ็นเป็นยังไงบ้างเล่นุกดีครับมันเด็กน้อยนักเรียกนกำลัง ไปโรงเรียนตั้งใจเรียนสงสารคุณแพงสงสารคุณแพงแล้วเหรอนีอ่ไปดูมาตาแล้วอัคุณสามพันแปดร้อยชั้นเลยนะเดี๋ยวไว้เจอกันกดผิดคืออะไรอะ มาเรียนกับครูเปี้ยวครูเปี้ยวสอนอะไรอะสยามมีอะไรเด็ดไหมมีหุ่นกันดั้มกันดั้มตัวใหญ่มากอยู่ตรงกลางสยามนะเดีจะไปดูอีกจู่ก้อนสวบทุกตรงนี้หาแล้วเราจะไปดูมาตาแล้วนะทุกคนดูแลตัวเองด้วยเดี๋ยวไว้เจอกันถ้าว่างเดี๋จะมาป่วน ไม่เร oh hey, hey, hey. ื่อยๆก็ไห่